สายัณห์ ยุติธรรมนะครับเป็นหนึ่งในสี่ของสสนครศรีธรรมราชที่ได้รับการเลือกตั้งมาในนามของพรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็สี่ปีที่ผ่านมาคุณสายัณห์บอกว่าผลงานของเขามีเยอะมากมายการผลักดันให้มีการสร้างถนนมีการ ทำโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคุณสายัณห์ภาคภูมิใจมากก็คือการที่ พูดในสภาผลักดันให้มีการก่อสร้าง ถนนยกระดับนะครับถนนข้ามทะเลจากขนอมไปที่เกาะสมุย ซึ่งมาถึงวันนี้นะ ถนนสายนี้ได้รับการพิจารณาจากรัฐบาลและก็เตรียมที่จะลงนามสัญญาก่อสร้างเรียบร้อยแล้วผมได้ไปเจอคุณสายัณห์ที่บ้าน ผมได้มีโอกาสพูดคุยถึงเรื่องของผลงานที่ภาคภูมิใจและสิ่งที่อยากจะทำต่อไปในอนาคตว่าคืออะไรลองไปฟังดูครับ
ก็ในปีหกห้าก็หกหกสองปีนี้ก็ประมาณมาอยู่ในเขตเลือกตั้งผมประมาณ พันล้าน
อืม
ประมาณพันพันกว่าล้านแต่ถ้ารวม ที่ผมพูดในสภา โครงการขนอมเกาะสมุยด้วยนุ่นสองหมื่นห้าพันล้านก็
เออ
เกือบสามสี่หมื่นล้านที่ลงนครศรีธรรมราช
อืม
และตอนนี้กำลังผลักดันถนนวงแหวนตะวันออกซึ่งผ่านการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วอภิปรายในสภาเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาวันที่สาม
อืม
ก็ตรงนั้นก็ ตอนที่หนึ่งสองพันสี่ร้อยล้านอีกตอนหนึ่งก็พันสี่ร้อยล้านก็ ประมาณสี่พันล้าน
อืม
ซึ่งซึ่ง ได้รับอนุมัติจากรัฐบาลแล้วยังเดี๋ยวไปตั้งงบประมาณกำลังจ่ายผลงานเสร็จแล้วผลงานที่ภูมิใจที่สุดคือผมอภิปรายในสภาเรื่องก่อสร้างสะพานขนอมเกาะสมุย
อืม
ซึ่งวันอภิปรายก็บางคนก็คิดตลกว่ามันทำไม่ได้หรอกมันเอาเงินจากไหนสร้าง
อืม
แล้วก็ผมก็ใช้คำพูดคำชื่อว่าชื่อสะพานจันโอชาซึ่งเป็นการพูดในสภาซึ่งสะพานจริงไม่รู้ชื่ออะไรทีแต่ผมพูดเสร็จก็เป็นที่ติดปาก
อ่าอ่า <laughs> อืม
สุดท้ายกรมทางหลวงก็ ไม่สามเดือนที่แล้วท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ไปลงนาม เอ็ม โอ ยู
อืม
กับสามกรม กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทและการทางพิเศษแห่งประเทศไทยแบ่งงานกันทำแล้วก็ทำพร้อมกันเพราะเพราะว่าสะพานเสร็จไม่มีถนนนี่ไม่ได้
เออ
ก็แบ่งกันทำเป็นความภูมิใจ มากที่สุด
อืม
นอกนั้นก็เป็นความภูมิใจที่พวกโครงการใหญ่ๆที่เกิดขึ้นท่าลานนพิตำ เขาหลวงพิปูนเนี่ยกรมทางหลวงทิ้งไว้สามสิบปีตั้งแต่ปีสามหนึ่งน้ำท่วมกระทูลก็ ทิ้งไว้เลยพอผมไปสภาปั๊บคุยกับนายกคุยกับรัฐมนตรีทุกคนให้ความสำคัญก็ตอนนี้ไปสู่การขออนุญาตสร้างแล้ว
อืม อืม
ขอ กรมทางหลวงขออนุญาตกรมป่าไม้แล้วซึ่งก็รัฐมนตรีกรมป่าไม้รัฐมนตรีทรัพยากรก็ทราบเรื่องแล้ว
อืม
รัฐมนตรีคมนาคมก็ทำสื่อไปนะครับก็คงไม่มีปัญหาตรงนี้คือผมว่าต่อไปก็หนึ่งโครงการที่ที่พูดเนี่ยต้องสานต่อไว้เสร็จ
อืม
เช่นว่าตอนนี้เราสี่ปีแรกก็ ออกแบบสำรวจประมาณการ
อืม
ตั้งงบ เล็กน้อย พอสี่ปีต่อไปก็นี้สร้างติดตามผลงานว่าเช่นเลียบชายทะเลเนี่ยไม่มีถนน
อืม
ไม่มีสะพานก็สร้างสะพานสามสะพานก็ได้รับออกแบบแล้วตอนนี้สะพานปากน้ำทารา ปากน้ำกลายปากน้ำปากดวดที่ต่อสีชนแล้วก็นั่นเลียบทะเลก็จะไปสู่ เลียบไปเลสีชนและไปเขาไฟดำที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็ไปสู่
อืม
สะพานขนอมเกาะสมุยเป็นทางหนึ่งที่เลียบชายเลไอ้สี่หนึ่งนครสุราษฎร์อันนี้ก็เลียบชายเลเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
ผมคิดว่าถ้าจุดนี้เสร็จต่อไป เครื่องบินก็เป็นนานาชาติคนก็มานครศรีธรรมราช
อืม
จะเป็นเมืองท่องเที่ยวไม่ใช่เมืองอ่ารองอีกต่อไปจะเป็นเมืองหลักของการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเรามี วัดดังๆหลายวัดที่เกิดขึ้นมาที่ที่เป็นบุญของชาวนครศรีธรรมราชเช่นตาพรานวัดยางใหญ่
อืม
ไข่วัดเจดีย์พอตันคล้าย โดยโดยเฉพาะเรามีพระธาตุเป็นหลักใจอยู่แล้วมีศาลหลักเมืองซึ่งคนก็รับถืออยู่แล้วก็เรามีสองพวกนี้มาเพิ่มเติมขึ้นมาอีกทำให้คนหลั่งไหลมานครศรีธรรมราชเยอะมากจะกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
อืม
คุณจะเที่ยวเที่ยวเที่ยวธรรมก็ได้เชิงเที่ยวธรรมชาติก็ได้ไม่ว่ามีทะเลมีภูเขามีน้ำตกเรามีครบ
อืม
วัฒนธรรมก็มีไหว้พระเสร็จไปเที่ยวน้ำตกยังได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่นครศรีธรรมราชมีที่คุณไม่มี
สายัณห์ ยุติธรรมนะครับวันนี้เนี่ยได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเดินออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ไปร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติ คุณสายัณห์บอกว่าลุงตู่อยู่ไหนผมอยู่นั่น และวันนี้ลุงตู่ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไปร่วม กับพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะฉะนั้นคุณสายัณห์ก็จะไปอยู่กับลุงตู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาติแต่ว่าจะลงเขตไหนจะย้ายเขตหรืออยู่เขตเดิมติดตามกันต่อนะครับ